สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม เช้านี้อยู่กับสวนสลิลทิพย์ สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนาครับผมกำลังออกดอกออกใบพี่น้องโอ้ยกำลังงามครับใบอ่อน กำลังแตกใบ สวยงามครับผม โซนนี้ผมสิปลูกไว้เป็นเห็นเป็น <coughs> คล้ายๆว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับผม <coughs> สิปลูกไว้สองแถว ใหญ่ขึ้นมามันสิได้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ว่าซั่นอันนี้คือ วางแผนไว้นะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าสิเป็นได้มันสิใหญ่ไผวะ กับบางต้นก็ใหญ่สูงแล้วพี่น้องดู นี่ละสองต้นก็งามครับผมนี่ <coughs> กำลังแตกใบท้อสวยงามไปลีครับผมใบอ่อนออกมาไหมครับ ครับเบิ่งต้นยางนาข่อยพี่น้อง กำลังแตกใบอ่อนครับผมโอ้ยงามคัก เริ่มแตกใบอ่อน ทุกต้นเลยครับนี่ดู เริ่มใบอ่อนเริ่มออกยอดขึ้นมา เบิ่งทางนี้ ต้นนี้ก็คือกันครับผม เริ่มแตกใบออกมาเริ่มแตกใบแตกยอด สวยงามครับผม หน้าแล้ง ตอนนี้ปลายเดือนกุมภา กำลังสิฮอดบุญเดือน4แล้วพี่น้อง ต้นนี้ แตกยอดแตกใบออกมาคือกันครับผม ว่าผมได้ให้น้ำมันอยู่ช่วงหนึ่งเยื่อนครับผมลองทดสอบระบบน้ำแล้วเลยได้ให้น้ำเขา อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาได้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ครับ ยางนาจะ3 ปีแล้วพี่น้อง สงกรานต์นี่ก็3 ปีครับผม เอ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขกับผมเบิ่งต้นยางนาเจ้าของแล้วมึงดูเพิ่นออกยอดออกใบ ใหม่ สวยงามอีหลีสะออนครับช่วงนี้ แต่ว่าเจ้าของหนีนี่จากมันนี่เต็มสิเป็นจังได <laughs> พอสงกรานต์มีผู้มาเบิ่งมีผู้ให้น้ำมันสิเป็นไดบ่ สงกรานต์อยู่ดอกว่าแต่ว่าหลังสงกรานต์ที่สิเมื่อบ้านเหนือสิหนีนี่จากมันนี่เบิ่งต้นนี้พี่น้องเอ้ยงามคักออกใบอ่อนเต็มต้นเลยครับนี่ ออกใบใหม่ยอดใหม่ สวยงาม ดูพี่น้อง เห็นเหลือเกิน ทุกต้นครับผมออกดอกออกใบอย่างสวยงามเลย <coughs> ครับ หวังว่าปีหน้าปีฮื้อไปนี่สิได้เก็บเห็ดอยู่ดอก <laughs> อันนี้ก็ อีกแถวหนึ่งครับผม ฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวพาเดินย้อนแสงดูไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา <coughs> ทางนี้บ่งาม แต่ว่าทางนี้ต้นใหญ่ ดูทางนี้ต้นใหญ่ละ รอบๆบ่อ มีอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งนี้ผมก็สิปลูกไว้เป็น สองข้างสองฝั่งกันเพื่อจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ แต่ว่าทางนี้เบื้องต้นนี้ ปลูกพร้อมกันพี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้ <laughs> ต้นนี้สูงแล้วต้นนี้ใหญ่แล้วต้นนี้แห้งใหญ่กว่าอีก ต้นนี้กว่า ใหญ่เต็มหัวแล้ว แต่ว่าต้น นี้สิ มันจะเพียงแอวหนึ่ง แต่ว่าฟังทางนี้สิงามเสมอกันอยู่ครับฟังทางนี้ สิค่อนข้าง ใหญ่เสมอกันอยู่ฟังทางนี้ ครับฝั่งทางนี้มันติดบ่อติดสาบ่อวันนี้แหละมันเลยเบิ่งเสียมงามอยู่เบิ่งดูนี่บ่อใหญ่นี่ ต้นยางนาก็เลยฝั่งทางนี้ก็เลยค่อนข้างที่ เสมอใหญ่เสมอกันอยู่นะ บรรยากาศยางนาไม่เบิ่งครับพี่น้องบ่มีแนวให้เบิ่งดอกมื้อนี้มีซ้ำนี่ <laughs> มื้อนี้แดดออกแล้วโซลาร์เซลล์ข่อยคือสิเฮ็ดงานอยู่ดอกมึงส่งกันนี่สองมื้อละโซลาร์เซลล์เฮ็ดงานบ่มีน้ำ นี่คือยางนาของสวนสลิลทิพย์ โอ้ยสวรรค์ยางนาเจ้าของอยู่เฮือนครับผม3 ปีครับผมนี่ เมษานี่ก็ครบ3 ปี อะบางต้นใหญ่บางต้นก็ บ่ใหญ่ก็เรื่องธรรมดาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะรุ่นๆสู้กันไปครับผม แต่ว่าอีกบ่โดนดอกสิได้ป่าครับผม <laughs> อีกไม่นานคงจะได้ป่า ได้ป่าเห็ด อีกบ่โดนรุ่นจังหน่อย ก็จะได้ปลาเก็บเห็ด ต้นออกยอดออกใบ ช่วงนี้เดือนกุมภาใบไม้กำลังเริ่มแตกครับผม ถึงว่าต้นน้อยๆนี่เขาก็เริ่มแตกเกี้ยนครับผมนี่แตกยอดแตกใบเยื่อนครับผม ถึงต้นจะไม่ใหญ่ แต่เขาก็แตกยอดแตกใบอยู่ แต่ก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีอิหยังมานำเสนออีกนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ